กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสมองสุบอนสุกูสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองซานีป้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง ชะนีกับเสียงจะสิบ่มีพุ่นแหละ เป็นหวัดเนาะเจ็บคอ แต่ว่าก็กินยาแล้ว เมื่อคืนก็กินทั้งกินยา <coughs> แก้หวัดแล้วก็ กินยาดีเจ็บคอแล้วก็ แก้แพ้เนาะ2 เม็ดเลยเมื่อคืนแก้แพ้2 เม็ดหลับแบบบ่รู้เมื่อเลย ตอนนี้เฮาก็สิมา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน <coughs> เฮากำลังนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวแล้วก็สิย่างหมู ย่างส้มหมู ย่างส้มหมูให้หลานไปโรงเรียนเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดส้มหมูไว้ ย่างเลยน้องกิกกี้กำลังเตรียมโตวสิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ย่างจักอันลูก ทำนี่เนาะ
สบายดีป่ะลุง
<coughs> มันกำลังย่างเนาะ โอ้ โซนทางหลังก็สิเป็นแม่น้องอาเนยเพิ่นกำลังล้างถ้วยล้างสา
สวัสดีพี่น้องล้างถ้วยล้างกองโฟมก่อน
โอ้ <coughs> งานดองไผจ้า
โอ้ งานดองพอดอกล้างไหวสื่อนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวมันเปื้อนก็เลยล้างไว้
คือหลายแท้งานดองไผน้อ
ถ้วยนั้นก็มาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้จ้างคนเกี่ยวข้าวแต่เฮิงเลยไปถิ่มไว้อยู่หน้า
พอเฮากินแหละ เฮากินแล้วก็ออกไปไว้หน้านะพี่น้องเดี๋ยวอันนี้เอามาจากหน้าก็เลยมาล้างต่อ โพมก็ไว้ใส่น้ำกุ้งน้ำแข็ง <coughs> ไว้พี่น้องเจ็บคอ บรรยากาศยังเศร้าๆพี่น้องเอ้ย เมื่อในวันค้านเนี่ยเนาะ
อืมข้าง
น้องกิกกี้ไปซอยอันแม่เคี้ยวนะลูก ไปซอยอันแคนเนี่ยลูกเอ้ยไว้
มาแคนหมอนะกี้หมอพาแคน
แม่น้องอเนยล้างถ้วยค่ะ <coughs> อันเนยไปซอยแม่ไว้ลูกล้างถ้วยล้างซ้ำไป
มาซอยแม่เลยลูกมาไล่นี่มาไล่มานี่
บ้า
สีผ้าเลย โถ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 ยังนี่ หมดลาย เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีป้าลุง
ยิ้มหวานให้ป้าลุงมึง ผมก็บ่ได้มาด
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มาเน่จะมานี่
กินข้าวยามเช้าๆพี่น้องเลย
มาเพิ่งคุณจะบอก
หาก็มีแจ่วกับ สมหมูไม่ไงเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง สองคนก่อนหมู่เลยกับน้องตาล
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแม่จะทอดไข่อย่าเฮ็ด
<laughs> อันนี้ก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ
อย่าเฮ็ดนะอย่าเฮ็ด กินข้าวเจ้าจะพี่ลูกมา
กินข้าวแล้วก็สิพากันไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยแบบนี้
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดลูก อร่อยมากอร่อยมากแล้วมันก็ทุกข์มาคนที่มาเบิ่ง เบิ่งดูขาวอร่อยมากเลยสอนใหญ่มากเลย
อืมหนูเนยคือได้ส่งงามแท้ หึ ส่งไปเสียหายคืองามแท้
โจเอิญนะไปเบิ่งดูตรงนั้นโจเอิญนะ เอิญนะโจเอิญนะไปเบิ่ง ไปเบิ่งนะโจเอิญยัง อย่าเฮ็ดไปเบิ่งโจเอิญยังไงมันเหี่ยไปเลยนะมันเปื้อน เรียกโจมาเลยเอิญโจเอิญยังโจมา ยังโจเอิญไปเบิ่งดู
อืม
ไปเบิ่งดู
ปู ปูไข่
ฮะ โอชิมาโอชิอยากอร่อยอร่อย
มา มองสิ มาเบิ่งดูยังอันนี้นะ กูมาตายหัวมือกูใส่
เอาไงบ้าง เป็นอะไรนะ
เออ
ยิ้มยิ้ม
เนยเนย
มันลงจากห่าง
มาพี่มาพี่
มันมาสอออกไปอยู่นี่
มาพี่ลูก
นี่ข้าวแม่
ไปเบิ่งว่าลูกไปเบิ่งไป
เอาไว้
โอ้ยบอกป้ากล่องกระปูให้อีกข้ามของก็ได้
อยู่นี่กับปู
ไปแล้วไปที่
โจ้แล้วแล้วโจ้
มาถามนะ
โอ๊ยแต่เรื่องไห้เดียวกูอะไรตะโกนอะไร เออไข่แต่มอนี่
เรื่องอะไรเรื่องเป็นหยัง มันมาทุก
เออ
มันไว
อยากให้มัน
กูอันนี้ไปเอาขี้ไก่มาสวดทางนั้น
บ่ทุก โอ้ยไวได้เกี่ยว
บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าเอาบ่ได้จานนี่พี่น้องเอ้ย
จะดำเขาจ้าอะไรเว้ย จ้าสิไปเช้าสามหมื่นกี่ค่ะ
พากินพาไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
เต้นกับจ้างคือกันมันนี่นะ จ้าอยู่ซ้าย มาไป จ้ากูเด้อ ไปแล้วแหละ ไปแล้วเจ้าไปของไปแล้วก่อน
ไปโลกมันนี่นะเต้นจ้างไหน
ไปเมื่อไหร่เนี่ยเกี่ยวก่อนบ่แล้วหาเจ้า ลงไปช่วยเอากูได้
เออเออ
ไปมึงมีเงินนี่
อืม
ลงไปโลดยังใส่สู้อยู่ต้องมาจักหน้าใต้บ่
ผลงานแม่น้องอันเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันบ่แหว
ลงบ่ไปบ่ อย่าเฮ็ดไข่มันสิแตกอย่าเฮ็ด เดี๋ยวแม่ไปก็เด้อ ต้มบ่ไปทำไมนกกลัวมา
คืนนอนพัน
อืม
โอ้ยกูก็อยากเที่ยวร่างไม่เดียว
นี่ เดือนผ่านแล้ว
<laughs>
ทางพยายามมาเช่าอยู่ยาก เหนือป่า หมักพันเป็นอย่างไรมันเป็นเรื่อง แล้วพันประมาณ8 9 โมง
โอ้ยเขาอยากมัน มันไปกินนะเขาจะมันบ่ได้เจ็บเอวไป เดี๋ยวมันหา
อ๋อลูกบอลมันตั้มมันตั้มได้อะไร เราว่าเบิ่งก่อน แซ่บบ่เป็นได้ห่อสมแม่จืดแล้วนะห่อสมโม ห่อสมแม่
แซ่บแซ่บ
กินห่อสม แล้วที่เอามาปิ้งแล้วกูสิถามกูนะ ปิ้งแล้วมันสุกแล้วเลยนะ
เจ้าเดินข่าวนะไปตักเอาถ่านอันนี้ขึ้นมาแล้วบ่ได้เข้ากับช่วยบางใดเนี่ย
เป็นได้หนุ่มๆแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แต่พี่น้องเพิ่นกินข้าวกับแหนมพี่น้องเอ้ย บ่ปากบ่ตีงเลย
สุกบ่ปิ้งให้นะ
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวน้ำกันพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
แสงแดดคือต่อแพง
กินข้าวกับแหนมหมูพี่น้องเอ้ยท้าแม่เพิ่นเฮ็ดสีมือมันใหญ่จื้นเด้อแหนมหมูนั่นเด้อ
จักเป็นบ่เป็น
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง กินเบิ่งพี่น้องเอ้ย ยายจื้นว่าฮักเฮ็ดเมื่อวานเนี่ยว่าซั่น
ข้าวเฮ็ดมันสิเปื้อน
เห็นเป็นตาแซ่บยายจื้น <coughs> ยายจื้นสิพาเสียงไว้พี่น้อง
แซ่บบ่ได้แม่เอ้ย
<laughs> ยายจื้นสิขึ้นมาใส่คอพี่น้องเอ้ย
เสร็จบัดนี้พี่น้อง บ่ตายก็บ่ตะบ่ตา
แซ่บแซ่บ ถ้ามันสมคนในแห่งแซ่บ
ไผเป็นคนกิน
บ่ตายก็บ่ตายกินก่อนหมู่
<laughs> กินก่อนหมู่พี่น้องโดนก่อนหมู่ ต้องโดนอันน้องกิกกี้กับน้องบุมบี้พุ่นแหละก่อนเนาะ อันต้อยก็บอกขึ้นมากินข้าวเด้ มาแม่
โอ้ยเด้อสิมานี่ยังว่าเขาเอิ้นจะสิมาตะเฮิงไหน
โอ้ยเจ้ามากก็มาเลยเงินไม่สวย
มาพี่มาพี่สิบอกนี่
เพิ่น นี่พี่น้องกินเลยลุยเลยค่ะ เสียงสนี่กับปั้นเป็ด เป็ดกาบพี่น้องเอ้ย
เสียงไฟเดือนนี่ก็เป็นกาบสงสัยเฮาร้องเพลงเมื่อวานในข้อฮักแตกพี่น้องเอ้ย
เสียงสนี ขณะกินยาแก้แพ้ลงไปเมื่อคืนใน2 เม็ดแล้วก็ยาแก้ ยานะ เจ็บคอเจ็บตั้งวงอยู่ให้หน้า บ่มียายจืดเมื่อวานนี่
มีแต่ผายเมื่อวานนี่ผายร้องเพลงอยู่ผู้เดียว นี่ไม่ใช่จืดเนี่ยก็ร้องเรื่อยๆไม่แต่ว่ามอดว่าซั่น
ตั้งสื่อให้ไปเลยๆนะพี่น้อง
แม่น
<coughs>
ก็เอาลอยมาไปแล้ว
พี่น้อง อันเนยมาสบายดีปะลุงนะลูกเดี๋ยวผมงามๆนะ
แม่มาพี่มา
ใช้ผมงามๆนะโอ้ยสบายดีนะลูก
บายด
สบายดีป้าลุ
ี
ง คลิปนี้ค่ะก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
ลาปะลุงลาปะลุง สบายดีป้าลุง
สบายดี